สวัสดีครับตอนนี้ทุกท่านอยู่กับดอกเข็มครับ หมูหันครับหมูหันหันยังไงต้องมาย่างอีกรอบ <laughs> ย่างหมูหันเนี่ย หมูหันพี่น้อง เอามาย่างไหมครับ มันบ่ทันปานใดก็เลยเอามาย่างใหม่เนาะครับเนาะ ซื้อมาเป็นโต เรามาสับเป็นชิ้นย่างครับเตาน้อย มันบ่พอกัน ย่างเป็นโตมันบ่พอก็เลยต้องสับแบบนี้ครับ เป็นถาดเลยได้เป็นถาดเลย ไหม้แล้วเนี่ย
ขนม
ขนม
เหนียว
หิว
แหม
แกะ ไม่ ไม่ ชิ้นเนี้ย
แล้ว ทำดีๆกัน
ไหม้แล้วไฟมันแรง ไหม้แล้วน่ะ ใช่ไหม
อืม
<laughs> หมูไหม้ กลายเป็นหมูไหม้แล้ว เตามันตื้นไปปะ เตามันตื้น <coughs> กำลังดี นึกยังอยากกินหมูนะ
อืมเยอะ
มันมันหยดกับ หมูเร็วๆดีกว่า
โอ้โห ต้องทำยังไงให้หนังมันกรอบ
<laughs> กลับเร็วๆเลย
อย่างนี้เอาเตาอบที่บ้านมาดีกว่า
สุกแล้วเอาออกก่อนชิ้นใหญ่ๆ
เนี่ย
เนี่ยชิ้นนี้สุกแล้วเนี่ยเออ ไหนวะ พอมันมันหยดไฟก็ลุก ไหนวะ หางหาง ไหนวะ นี่จริงเป็นตัว กลับไปกลับมาเร็วๆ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 ไป ไม่หนักกระเป๋าไหม เนี่ยโหเดี๋ยวล้มมาเนี่ยโหโคตรหนักเลยเนี่ยมันสะพายทำไมวะเนี่ย อืม
ย่างเลย
อ้วนอีกแล้วเนี่ยเมนูเนี่ย เมนูอ้วนเนี่ยเนี่ย โหชิ้นนี้น่าอร่อยวะ เออ
ไปไหนมาทั้งวัน ไปไหนมาทั้งวัน
อยู่นี่เนี่ย มาตั้งนานแล้ว
ลงทุนซื้อหมูพันห้าเลยอะ หมูหรือหมาข้างทางไม่รู้
จับได้แล้วเนี่ย
จะไม่ได้หรอกจะไม่ได้หรอกแม่แม่จะไม่ได้หรอก จะไม่ได้หรอก
<laughs> ครับครับครับ
จะไม่ได้หรอก
เข้ามานี่ก่อนเนี่ย
ไปจอดบ้านนู้นได้ไหมนะ
ได้
จอดบนบ้าน
แล้วแต่เจ้า
ได้ปะ
ได้ อย่าไปขึ้นไปบนบ้านนะจอดข้างหน้าเลย คลิปนี้ก็สวัสดีเนาะครับเนาะ คลิปนี้พ่อสมีเนาะครับเนาะ สุขภาพ อยู่ดีสบายสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขสุขคนครับ หมูหันแซ่บๆเหมือนกันครับผม สวัสดีครับ